ดีครับ วันนี้เพื่อนๆก็มาอยู่กับดอดีมเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน 264 กันนะ สูตรก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่นเดิมๆนะ จริงๆก็ ผม คลิปก่อนๆผมไม่ได้ แฮกนะครับ เพราะว่า มันกระตุกนะ
Thunderstorm! Blizzard!
นี่นะครับ มันจะจบอย่างรวดเร็วนะครับ จริงๆก็ผมก็ลองตั้งหลายรอบนะ แต่รอบนี้มันก็ผ่านนะครับ ก็ยังไงก็ ผม ก็ขอให้ทุกคนผ่านนะครับ และนี่ครับ KSM นะครับ ผมก็ใกล้จะ ได้แล้วนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวครับ คือของครับ ของไม่มีนะครับ ปัญหาใหญ่มาก แต่สักวันจะได้รีวิวแน่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นี้ครับ